สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำเสนอรายงาน ต่อท่านผู้ชมเกี่ยวกับ ผลของการสู้รบกัน ระหว่าง กองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครน ในวันที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิตเพิ่มในวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นาย ได้รับบาดเจ็บ แปดพันห้าสิบ นาย รถถังถูกทำลาย ห้า คัน รถเกราะ ยี่สิบเจ็ด คัน ยานยนต์ทางทหาร เจ็ดสิบห้า คัน ปืนใหญ่ สามสิบสี่ ระบบ โดรน สิบสอง ลำ แล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ด้วยนะครับ หมายถึง ระบบแจมสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็กระสุนปืนใหญ่ สามพัน ลูก กระสุนปืนเล็ก หนึ่งแสน นัด จรวด อาร์ พี จี ห้าพัน ลูก ครับ รวมยอดความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ในวันที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า โดยประมาณนะครับ สิบสี่ล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แปดร้อยสี่สิบเก้าล้านแปดแสนบาท ครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ แปดพัน ห้าร้อยสิบเอ็ดล้านหกแสนบาท ครับ กับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กลับขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ